สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับผม เอามื้อนี้กะมาไฮ่มานาคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ สวนหมดพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนที่เมื่อวานนี่ฝนก็บ่ตกเลยครับ ตกนิดหน่อย ค่อยๆ นึงครับ เฮ็ดให้บรรยากาศน้ำไฮ่น้ำนาฮ้อนคือเก่าครับมื้อนี้ครับ ฮ้อนคือเก่าครับผม พาพี่น้องมาเลาะเล่นนำไฮ่นำนาครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับผมมื้อนี้คือเก่าครับผม นี่ครับ สวนยางก็ยังบ่ทันกรีดครับ ใหญ่ซื่อครับ หลายปีเลยครับนี่ กี่สิบปีเลยครับต้นยางนะครับ แต่ยังบ่ทันกรีดนะครับเนาะ บ่แม่นต้นยางของผมนะครับ ของตาเพิ่นนะครับ ของยายนะครับ เอานี่ครับ กลับมาพ้อวันนี้ พ้อน้ำใสวันนี้ครับนี่ น้ำใสเฮ็ดหยังอยู่น้ำใสน่ะ
เกลือไก่จ้า
<laughs> เอาหยังเกลือมัน
ข้าวปลายจ้า
ข้าวปลาย
จ้า
ใส่ข้าวปลาย เบิดแล้ว
เบิดแล้วจ้า
เอา เปิดไว้เถอะ โอ้ นี่ครับ นี่ไก่ครับนี่ กำลังกินข้าวปลายครับ น้ำใสให้ข้าวปลายไปเลยครับ <laughs> น้ำใสมาหยังมื้อนี้
มานาจ้ะ
มานา
จ้ะ
อ๋อ ครับผม ข้าวปลายให้เบิดแล้วครับ น้ำใสว่า นี่ครับ ไก่ก็กินครับนี่ ข้าวปลาย สวัสดีแฟนคลับใช่ไหม
สวัสดีจ้า น้ำใสจ้า
ก็มีอีกไปจักหน่อยเด้อ ข้าวปลายให้มันไก่ มันบ่อิ่ม ซุมอื่นบ่ได้กินนำ เอ้า
จ้า
ใส่ละข้าวปลายนะ อันนี้บ่
จ้า
โอ้ ครับ นี่ครับ น้ำใสว่าเอาข้าวปลายมาให้ไก่ครับ นี่ครับข้าวปลาย
มีหนอนด้วย
นี่ครับ เอา ป้านให้ไก่พุ่น รอพุ่นไป
หนอน หนอนตัวเล็กตัวนี้
ไป ป้านให้ไก่ครับ นี่ครับ
หนาดู
เป็นไก่บ้านนะครับเนาะ ไก่บ้าน
เฮ้ย มัน
ไก่บ้านพื้นเมืองครับ เลี้ยงเป็นกินครับพี่น้องเอ้ย เป็นกินเป็นขายครับ พอได้ขาย พอได้กินนะครับผม ได้บ่มีแนวกินเฮาก็ เฮ็ดเป็นอาหารครับผม ก็พอได้กินแม่นว่าเป็นการทารุณสัตว์แม่นเป็นการนั่นนี่นะครับเนาะก็เป็นอาหารของ มนุษย์เฮาครับผมก็พอได้กินบ่ได้ซื้อนะครับเนาะ นะครับน้าใสก็ให้ อาหารไก่ครับแต่น้าใสก็หว่านเข้าไปอยู่ตอนนี้ ก็ส่ำนี้นะครับผมไก่ก็บ่หลายดอกเนาะก็เลี้ยงพอได้ เบิ่ง ครับได้ขายคันว่ามันหลายแหน่ก็ได้ขายนะครับเนาะ บ้านนะครับผม เอาครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งการ เฮ็ดปุ๋ยครับผม แต่ว่าผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับปุ๋ย ก็ เดี๋ยวจะไปรดน้ำนะครับเนาะเฮ็ดได้3-4มื้อนะครับผม เป็นปุ๋ยปิบปุ๋ยหมักชีวภาพครับ เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำ ใส่ปุ๋ยกันเลยครับมื้อนี้ บรรยากาศครับผม รอบๆเนาะ อากาศก็สิเอาๆแนะครับผมมื้อนี้ เปิดน้ำครับ ครับ บรรยากาศลอดธงครับรอบๆเนาะครับเนาะ ครับ แดดครับร้อนครับผม ครับ นี่งัวเพิ่นครับมื้อนี้ บ่ได้ออกนอกให้กินเฟืองอยู่คอกครับมื้อนี้ ครับนี่ก็เป็นปุ๋ยหมักเนาะปุ๋ยหมักชีวภาพที่ผมได้เฮ็ดมาแล้วครับตัวนี้ เฮ็ดได้มา3-4มื้อนะครับตัวนี้ ปุ๋ย เฮ็ดเป็นใส่ไปใส่ผักใส่หญ้านะครับ พอได้นี่อยู่ ผมก็ เป็นปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับ วัตถุดิบก็บ่มีหยังนะครับ ก็มี ขี้งัวครับขี้งัวแล้วก็ใบไม้หรือว่า เฟืองก็ได้ครับผม เฮ็ดเป็นชั้นครับเฮ็ดคือจั่ง แซนด์วิชนี่ครับเราเอาเฟืองหรือว่าเอาหญ้าเอา ใบไม้ใส่ก่อนแล้วก็เอาขี้งัวเนี่ย โรย แล้วก็เฮ็ดเป็นชั้นขึ้นมาเรื่อยๆครับสลับกันนะครับเนาะ แล้วแต่ความสูง ความสูงไผจะอยากได้จักชั้นก็เฮ็ดเอาครับผม ผมได้เฮ็ดได้ส่ำนี้ครับประมาณ ตัวนี้ได้ประมาณ10ชั้นนะครับได้ เฮ็ดทดลองเบิ่งครับผมว่าเป็นจั่งใดเนาะผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันครับเพิ่งได้เฮ็ดนะครับเนาะ นี่ก็ได้ให้น้ำครับ คือว่าถ้าเราเฮ็ดแล้วก็ต้องรดน้ำตลอดนะครับ ให้น้ำยามมื้อเช้านะครับ หรือว่ายามใดครับยามเช้ายามแลงก็ให้ได้ครับผม แต่ว่าต้องให้คุมื้อนะครับ รดทุกมื้อ หลังครบ10มื้อครับ เฮ็ดได้10มื้อเราก็ เจาะนะครับ เจาะเฟืองให้มันเป็นรูเราก็เอาน้ำ ใส่นะครับ หรือว่าน้ำกรอกให้มันถึงนะครับ10มื้อเราก็ เจาะ หรือไม้เสียบเสียบลงไปแล้วก็เอาน้ำกรอกลงไปนะครับ ทุกๆ10มื้อนะครับเนาะจนฮอด2เดือนนะครับจนเป็นปุ๋ยครับผมจนฮอด2เดือน มันย่อยสลายจนเบิดแล้วครับตอนนี้ รดน้ำนะครับผม รดน้ำไปครับ นี่ยังกันนะ
นางอือจ้า
<laughs> นี่เลยครับ บรรยากาศเลาะทุ่งครับผม นอนครับผมเลาะนอนใต้ต้นไม้นะครับนี่ครับต้นไม้ มันร้อนครับอากาศช่วงนี้ครับก็เลยหาหม่องหลบ หม่องอยู่เซาพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้งครับ สายจนมานอนอยู่ ใต้ต้นไม้นอนอยู่อูนะครับอูก็เอาอัน ผ้าแยงนะครับผูกนอนเอาครับผม ครับ พี่น้อง ครับ ปีนี้คือฝนคือนานตกแต่เนาะตกแห้งๆนะพอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับผม ครับเปิดน้ำใส่ครับผม มันถึงกันนะมันทั่วกันครับเนาะ เอาครับนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำให้ไก่ครับมื้อนี้นะน้ำ เปลี่ยนให้ไก่เพิ่นครับ ไก่กินนะครับเนาะหน้าร้อนเนี่ยไก่ก็ โอ้ขาน้ำอะไรเลยครับหน้าร้อนนี่ไก่ กินน้ำดีครับผม เพิ่งเปลี่ยนน้ำเพิ่นนะครับเนาะเปลี่ยนน้ำใหม่ เดี๋ยวน้ำเขาเป็นใส่นะครับไปข้างล่าง เนาะ บรรยากาศ เดี๋ยวมาเบิ่งไก่ครับไก่ที่ฟักออกเป็นตัวแล้วครับไก่ไหม ไก่ที่ อยู่นี่ไก่ป่าเอามาขังเป็นครับหลุดออกครับเมื่อวานครับ เนี่ยจักไปใช้ซ้ำ นี่ครับผม ไก่ตัวนี้ครับกับฟักออกเป็นตัวแล้วครับนี่ครับนี่ นะครับเป็นตัวแล้วครับนี่ครับ เห็นมันเนาะครับมืดเนาะยังไงเนาะ ครับ
เอาออกมาดู
เป็นตัวแล้วครับนี่
เอาออกมาดู
นะครับออกได้หลายตัวแล้วครับ 3-4 ตัวแล้วครับ ไก่ฟักแต่ว่าตัวนี้ก็เริ่มฟักแล้วครับ นี่ ฟักแล้วครับผม ครับแม่หนึ่งครับผม ไข่เป็นสีแดงนะครับไก่หลายตัวนะครับแม่ฟักนะครับ นะครับแม่หนึ่งครับนี่ มันไข่สลดอีแตกครับ <laughs> ครับ แม่หนึ่งครับผม ครับอีแตกมันอยู่นี่ครับ ฮะน้ำใสกระจอเบิ้งนะครับ <laughs> ไข่รถอีแตกครับผมไก่หลายแม่ครับผม นะครับเนาะ ครับนี่ครับ บ่อหนูก็มีครับ <laughs> มาฝักใส่นะครับเนาะ
แถวนี้จ้ะ
ใส่น้ำใส่ นี่บ่
จ้ะ
นะครับ ไก่มันจะฝักนะครับเนาะ
เล็กกำลังนี้ดิ
มีอีกบ่น้ำใสนี่
อันนี้เป็นไข่จ้ะ
อ๋อนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนะครับ เห็นแต่ไข่นะครับไข่ใส่
มีอีกอยู่จ้ะแถวนี้
ซอก
เหล่าไก่
เดี๋ยวจะได้เปิด ฝาระบายบ่อหนูระบายความร้อนนะครับผม น้อง น้ำใสไปเปิดฝาระบายบ่อหนู
ทาง
นี่ครับก็เลี้ยงหนูไปน้ำครับผมเลี้ยงหนูไปน้ำแล้วก็เลี้ยงไก่
ไก่ฟักไข่อยู่เหล่าก็มีเด้อเพาะ
อยู่เหล้าก็มี น้ำใสว่า ไข่อยู่เหล้า ห่างเฟืองก็มีครับแม่นบ่น้ำใส
จ้ะ
<laughs> น้ำใสก็เป็นคนให้อาหารครับผม ครับนี่ครับหนูก็ ครับ สำคัญเนาะ1 ต่อ 2ครับผู้หนึ่งแม่สองครับ เริ่มผสมพันธุ์ครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเปิดฝา ระบายพอนะครับผม ฝาระบายความร้อนนะครับเราต้องเปิดซอยนะครับเพราะว่า มันร้อนแห้งครับเราต้องเปิด ระบายความร้อนนะครับ ต้องซอยนะครับ สั่นบ่ได้ครับผมร้อนแห้งครับผม ซอยกันนะครับเนี่ย ครับ ครับผมนี่พ่อแม่พันธุ์อันนี้พ่อพันธุ์มันครับ รุ่นแรกครับผม ครับ พ่อพันธุ์รุ่นแรกครับผม น้ำหนักจะประมาณโลกว่านี่ครับ โล2 ขีด 3 ขีดนะ ได้ครับผม <laughs> เคยอยู่นะครับเนาะ
เอาไปให้เอามา เอามา มีไก่มันสิมีไข่แค่สองฟอง
นี่ครับ อันนี้อยู่ในเหล่านะครับเนาะ ห้าวนี่ครับ แม่ไก่กำลังฟักครับผมนี่ ครับผม นี่
นี่แล้วนี่เคยมีแม่ไก่มาฝากแต่ว่ามันฝันมันบ่ได้
อันนี้เพิ่งมาไข่นี่มันครับใส่นี่หน่วยหนึ่ง
จ้ะแต่อันเรานั้นมันมีสองฟอง
โอ้ นี่แหละครับนี่ หลายแม่ครับผมไข่อยู่ ใส่ไฟเบื้องดูหม้องใดอีก มีหางเฟืองอยู่แม่นบ่หางเฟืองอยู่หม้องใด
หางเฟือง
ไฟเบื้องหางเฟืองครับผม มีไก่ไข่ใส่อยู่เลย
อยู่นั่นจ้ะ
ไปนะใส่นำทาง อ๋ออยู่หางเฟืองก็มีครับผม นะครับเนาะ บรรยากาศนะครับผม แถวบ้านนอกครับ บ่มีนะครับบรรยากาศแบบนี้ครับแถวบ้านในเมือง ในแห่งเฟือง เฟืองคุณบ่
นี่จ้านี่จ้า
ฮะ
นี่จ้า
ใส่
จ้ะ
อยู่ในนี่
จ้า
โอ้ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับนี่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  โอ้ จักหน่วยแล้วนี่
16หน่วยจ้า
16หน่วย
จ้า
น้ำใสว่า16หน่วยครับผม มันไข่ไปทั่วเลยครับทั้งเทิงสิมีอีกอยู่ครับเนี่ย ไว้แม่นะครับผม อ๋อนะครับ ไก่ก็ถ้าเลี้ยงดีมันก็ ไข่ดีครับผมปล่อยมันยัง ปล่อยเลี้ยงธรรมชาตินะครับ มันก็สิ หากินตามธรรมชาติมันก็ไข่แพร่พันธุ์ได้ดีครับ ดีกว่าเราขังเป็นตลอดมันก็สิบ่ค่อย ไข่บ่ค่อยแพร่พันธุ์นะครับเนาะ เอาครับคลิปนี้จังไดกะ ฝากแฟนคลับหรือว่า FC นะครับเนาะที่ติดตามรับชมอยู่ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจ ให้คลิปดีๆจังซี่ออกมาให้เบิ่งนะครับ เอาคลิปนี้ก็เดี๋ยวส่ำนี้ครับ เดี๋ยว พ้อกันคลิปหน้าครับเนาะ สวัสดีครับ
จ้า
อืม